สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจษคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ ผมจะเลือกเอาเกมคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันนะครับ พร้อมกับเราบรรดากูรูเป็น สามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์เกมที่ผมเลือกมาครับไปดูเวลาตีสองสี่สิบห้าครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม E นะครับมันทีมมังกรแดงเวลส์อันดับสามครับจะเปิดบ้านเจอกับเบลารุสอันดับห้าเวลส์เนี่ยมีอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเอสโตเนียมาหนึ่งต่อศูนย์ครับดาวดังเนี่ยมากันครบเลยนะครับไล่ตั้งแต่อารอนแรมซี่โจอัลเลนครับแนวรุกแกเรตเบลนะครับฟิตทันกลับมามีชื่อในทีมชุดนี้ครับที่เหลือมีไทเลอร์โรเบิร์ตและแดเนียลเจมส์สองตัวรุกจากลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมีคิฟเฟอร์มัวด้วยครับก็พร้อมที่จะลงล่าตะข่ายฝั่งของเบลารุสมีสามแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเช็คไป ศูนย์สอง ก็ตกรอบไปแล้วหมดลุ้นนะครับสภาพทีมเนี่ยมีวลาดิสลาฟคริโมวิชคุมตรงกลางนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นวิตาลีลิซาโควิดกองหน้าตัวเก่งจากโลโคโมทีฟมอสโกนะครับเกมแรกที่เจอกันเวลส์บุกชนะ สามสอง ครับในกลุ่มนี้เบลเยียมลอยลำไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเวลส์จะต้องพยายามชนะเพื่อไปหวังลุ้นรองแชมป์กับเช็คในเกมสุดท้ายนะครับดูแล้วผมมองว่าเกมนี้เวลส์ไม่พลาดแน่ครับเจอกับเบลารุสที่ยุคนี้ไม่เก่งเหมือนที่ผ่านมาครับเวลส์มากันครบจะชนะขาดถึงสองประตูได้นะครับคอนเฟิร์มไปที่เวลส์ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้นะครับในทีเด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้ไปกันที่ฟุตบอลไทยลีกของไทยเรานี่แหละนะหนึ่งทุ่มตรงครับ สิบเก้านาฬิกาครับอันดับสาม บี จี ปทุมยูไนเต็ดแชมป์เก่าครับจะเปิดบ้านพบกับอันดับสิบสมุทรปราการซิตี้นะครับ บี จี ชนะสี่เสมอหนึ่งฟอร์มร้อนแรงมากๆจากห้าเกมหลังสุดนะครับส่วนสมุทรปราการเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะตัวเจ็บก็เยอะด้วยครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองจากห้าเกมหลังสุดแต่ว่า head to head เขี้ยวสมุทรดันดีกว่ากระต่ายแก้วซะอย่างนั้นนะครับชนะสองเสมอสองและแพ้ บี จี แค่เกมเดียวนะ ตัวเล่นครับ บี จี ปทุมวันนี้นะครับอันเดรสตูนเยสครับชวัฒน์วีรชาติแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาพร้อมทั้งหมดนะครับส่วนทีมเยือนครับเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการเนี่ยอาริสซาริโฟวิชครับนพพลพลคำและศูนย์หน้าร่างยักษ์เอเลียนโดรกอนซาก้านะครับคู่นี้ บี จี ปทุมเล่นในบ้านบังคับชนะหนึ่งประตูแฟนๆจะเสมอตัวถ้ายิงห่างกว่านั้นสองประตูสามประตูขึ้นไปเนี่ยแฟนๆยิ้มกันยิ้มหวานเลยปากบานเลย คู่นี้จะดำมองว่าโอกาสที่จะเก็บสามแต้มอยู่ที่เจ้าถิ่นชัดเจนนะครับสมุทรปราการนี่เหมือนทีมพิการนะขาดตัวผู้เล่นเยอะมากๆเลยเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วเจ้าถิ่นหนึ่งประตูกับสามแต้มน่าจะมีลุ้นประตูที่สองซึ่งดูแล้วมีโอกาสไปถึงนะครับมองไปที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และนี่คือทีเด็ดเจ๊ดำในวันนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทั้งในแฟนเพจ YouTube นะครับแล้วก็รวมถึงช่องทางการติดตามทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยกูรูยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับสามประสานกูรูยูไนเต็ดนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับตัวนี้หนึ่งคู่ในเรื่องมาจากเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปในกลุ่ม E นะครับเวลาตีสองสี่สิบห้าไปดูเบลเยียมครับทีมจ่าฝูงของกลุ่มวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเอสโตเนียทีมอันดับสี่นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเบลเยียมบุกไปทุบเอสโตเนียถึงบ้านห้าประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเบลเยียมเนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้อิตาลีมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางเอสโตเนียชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้เวลส์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้เบลเยียมข้างหลังจะมีทางยันเฟตองเกนครับตรงกลางเดวิดเควินเดบรอยปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางคริสติยองเบนเทเก้นะครับส่วนทางเอสโตเนียจะมีทางคาร์โลเมสครับในแนวรับครับตรงกลางมาคุสภูมิหน้าเป้าจะเป็นทางเฮนรี่อาเนียครับก็ต้องบอกเบลเยียมแพ้มาสองเกมติดๆเป็นการแพ้เกมใหญ่นะครับแพ้ทั้งฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีมาวันนี้ต้องการจะเรียกความเชื่อมั่นให้ตัวเองรวมไปถึงแฟนๆของพวกเขาด้วยแล้ววันนี้เล่นในบ้านบังคับต้องชนะนะครับเพื่อการันตีในการเข้ารอบต่อไปนะครับต้องมาเจอเอสโตเนียที่เป็นรองทุกกระบวนท่าครับแล้วก็แถมยังต้องมาเป็นเกมเยือนด้วยเกมแรกเล่นในบ้านก็โดนถล่มยับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้เบลเยียมน่าเชียร์ครับผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเอสโตเนียสี่ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรดีๆเนี่ยก็มาตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองว่าพวกเราสามภาษามีข้อมูลดีๆให้คุณได้อัปเดตกันทุกวันแน่นอนอยู่แล้วนะครับวันนี้หมดเวลาสำหรับผมแล้วครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ